ทำไมตอนเปิดคลิปต้องไอตลอดด้วยเนี่ย ผมว่าคุณผู้ชมคงจะมีข้อสงสัยว่าทำไมผมใช้ภาพหน้าจอเป็นภาพเดียวกับปกคลิป คำตอบคือขี้เกียจ ใช่ ก็โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยผม พบรายการ DEAD IN GAMER ผมเดนโฮมนะ ก็ก่อนอื่นผมต้องปรับปรุงอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการพูดของผมให้มันช้าลงนะผมผมพูดค่อนข้างไวก็ขอประทานอภัยด้วยอย่างสูงนะครับผมก็จะพูดให้ช้าลงแล้วกันเพราะว่าทุกคลิปไม่ว่าจะเป็นเกมนารูโตะเกมบลีชหรือ Respawn ทุกคนบอกว่าผมพูดไวเกินไป ผมก็จะ soft soft เรื่องตรงนี้ลงมาแล้วกัน เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจจะปรับปรุงให้ใหม่ใน หลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วกันนะผม แล้วก็ตอนนี้ผม ห้าพัน Subscribe แล้ว เย้ ปรบมือสิครับ รออะไร ก็นะครับผมตอนนี้ผมก็มียอดผู้ติดตามถึง ห้าพัน sub แล้ว ต้องเกริ่นก่อนว่าคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมในตอนนี้นะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เล่นเกม Bleach เกมนารูโตะเกม Respawn เกม Honkai หรือเกมอะไรก็ตามต่างๆนานานะครับผม คือช่องผมเนี่ยมันเป็นช่องที่จับฉ่ายมากทำทุกเกมอยากทำเกมไหนก็เล่นอยากเล่นเกมไหนก็เล่นไม่ได้แบบว่า fix ไว้แค่เกมเดียว แต่แค่อาจจะเป็นแบบว่าอาจจะเห็นว่าส่วนใหญ่ผมจะลงเป็นนารูโตะกับอ่า Bleach อะไรประมาณนี้ แต่ก็ถ้าเกิดสังเกตตอนนี้ผมก็แซมๆแล้วว่าเออเริ่มจะลง Honkai ขึ้นมาบ้างละนะอาจจะลง Honkai ขึ้นเยอะขึ้นกว่านี้ละก็อาจจะลงให้เรื่อยๆแล้วกันนะผมนะอัปเดต patch หรือแบบว่าไปเล่นอะไรแบบปะปายเนี่ยคือตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าจะคิดคอนเทนต์อย่างไรให้ช่องมันแบบว่า ดูมีอะไรแปลกใหม่หรือแหวกแนว แต่พอผมก็ลองมาคิดย้อนดูว่ามันก็จริงที่ว่าช่องเราเนี่ยคอนเทนต์มันค่อนข้างจะจำเจแล้วซ้ำๆวนเดิมหนึ่งก็คือเนื่องด้วยจากสาเหตุที่ผมเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีเวลาในการทำคลิปนะผมแล้วก็ค่อนข้างจะมีเวลาน้อยมากนะครับผมก็เลยเอ่อตรงนี้ก็อาจจะคิดคอนเทนต์ได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมในคลิปนี้ในคลิปนี้นะ อ่าอยากให้ทุกคนนะผมนะหนึ่งก็คือหนึ่งผมจะขอเปิดรับคำถามทุกอย่างนะผมอยากถามอะไรถามผมมาได้เลยนะครับผมนะทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะรวบรวมแล้วก็จะมานั่งตอบให้เป็นคลิปนะครับผมนะสำหรับคำถามนะแล้วก็อาจจะมี stream พิเศษนั่งพูดคุยในช่วงหลังจากที่ผมทำคลิปตอบคำถามหรืออะไรประมาณนี้ละกันนะครับผมทีนี้ต่อมานะผมอย่างที่สองก็คือแนวทางสำหรับช่องนี้นะครับผมคือผมอยากให้ทุกคนแนะแนวมาว่าเอออยากให้ช่องผมเนี่ยทำไปในแนวไหนบ้างหรือว่าอยากให้ทำแบบว่าประมาณไหนหรืออยากให้เล่นเกมอะไรเพิ่มหรืออยากให้ทำเกี่ยวกับตรงนู้นตรงนี้เพิ่มก็เห็นคอมเมนต์เยอะนะเกี่ยวกับว่าเกม Bleach เนี่ยอยากให้ทำสรุปกับเนื้อหาตรงนี้เพิ่มมาอีกหรือแบบว่านารูโตะอยากให้ทำสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับว่าเออปีนี้มันจะมีตัวละครอะไรมาอีกหรือว่าวันที่สัตว์หางจะเข้าวันที่ตัวละครจะเข้าวันที่เวลาที่ตู้หมดหรือว่าวันอะไรก็ตามที่ตัวละครไหนจะเข้าหรือว่าวันเรียงไทม์ไลน์หรือมักจะมีคนถามว่าแล้วตัวละครนี้จะเข้าเมื่อไหร่ซึ่งผมก็ขอตอบว่าผมไม่รู้นะครับผมแต่ว่าวันที่ตัวละครจะเข้าก็คือให้ดูที่ใต้ตู้ของตู้ของ วันนั้นนะครับผมหรือไม่ก็ดูที่กิจกรรมณปัจจุบัน แต่ให้จำไว้ว่าอ่าสำหรับแฟนบีเอ่อแฟนเกมนารูโตะนะผมจำไว้ว่าอ่าตัวละครเนี่ยจะเข้าในทุกๆวันที่ สามสิบเอ็ด ของเดือนนั้น หรือวันที่ สามสิบ วันที่ สิบ ของเดือนนั้น และวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนั้นผมจะเป็นอัปเดตของเกมนะครับผมเพราะฉะนั้นก็รอดูออกวันตามนี้ผมพูดไปแล้วนะทีนี้ต่อมาสำหรับแฟนเกมบีนะผมนะก็ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยเกมบีมันไม่มีอะไรอัปเดตใหม่มามากมายเลย นอกจากตัวละครใหม่สองตัวล่าสุดนะผมซึ่งก็ ไม่มีอะไรให้ทางเกมมันน่าตื่นเต้นแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะนำหยิบตรงไหนออกมาพูดหรือยกประเด็นดีเพราะว่าหนึ่งก็คือในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนที่ผมจะมาทำการกลับมาลงคลิปอีกครั้งเนี่ยผมค่อนข้างจะ ติดงานค่อนข้างเยอะนะครับผมแบบว่าเยอะจัดหนักๆมากซึ่งตอนนี้ผมก็เพิ่งจะได้พักนะผมมีเวลาพักหนึ่งอาทิตย์ซึ่งก็เดี๋ยวช่วงนี้แหละจะลงคลิปให้เยอะขึ้นกว่าเดิมสักนิดนึงแล้วกันแล้วก็อาจจะมีบีดปล่อยมาบ้างสักคลิปสองคลิปนะผมซึ่งก็ต้องดูอีกทีว่าตรงไหนที่มันน่าจะหยิบออกมาทำเป็นคลิปนะครับผมนะตัวนี้ก็ถ้าเกิดใครอยากให้แนะนำตรงไหนก็หยิบ ออกมาหรือไม่ก็บอกมาได้เลยว่าอยากให้ผมหยิบตรงส่วนไหนออกมาพูดหรือแบบว่ามาอธิบายให้เข้าใจกันตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะนำไปพิจารณาต่อมาเกมฮอนไคนะครับผมซึ่งก็เป็นเกม ใหม่ประจำช่องนะครับผมซึ่งก็ไม่ใช่ว่าใหม่หรอกเพราะว่าผมเคยลงไปคลิปแรกนะผมก็คือตอนคลิปที่ไปหาดาบยาเอะซากุระนะผมซึ่งก็นานแล้วแหละตั้งแต่ปีก่อนนู้นนะครับผม คลิปสองก็จะเป็นคลิป God Kiana นะครับผมแล้วก็ต่อมาคลิปที่สามก็คือคลิปลงน้องเซเล่ใช่ไหมคลิปที่สี่ก็จะเป็น เอช โอ ที ปะทะ God Kiana นะครับผม แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ก็เพิ่งลงไปในส่วนของอ่า เดลต้านะครับผมนะ เอ่อ Fallen เอ่อ For อะไรว่า Temple สักอย่างผมจำไม่ได้ขออภัยด้วยจริงๆก็ประมาณนั้นเดี๋ยวก็จะทำลงมาให้เรื่อยๆแล้วกันอยากให้ไปเล่นอะไรอยากลง Abyss อยากลงบทความทรงจำอยากลงเนื้อเรื่อง story อะไรก็บอกมาได้สำหรับแฟน Honkai และก็สำหรับคนที่ดูผมทุกคลิปทุกเกมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะตรงนี้นะครับผมนะซึ่งก็มีหลายเกมที่ผมอยากจะหยิบมาทำและหยิบมาเล่นก็คือว่าจะเป็นเกม A Sharp แปดนะครับผมเกมเอ่อเกมอะไรอีกว่าเกม Bleach Brave Soul บางคนก็ถามว่าพี่ไม่เล่น Bleach Brave Soul แล้วเหรอก็เล่นนะผมปัจจุบันก็เล่นอยู่ปั่นมันหัวร้อนจะเป็นจะตายแล้วคลิปสุ่มผมก็มีอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ลงนะผมเพราะว่าเอ่อมันก็มีหลายข้อที่ไม่ได้ทำให้ลงแล้วก็เนื่องจากเวลาด้วยนะผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนมาลงก่อนดีหรือว่ายังไงก็มันคือตอนนี้ที่หลักๆว่าจะทำก็คือทำไต่หอคอยก็อาจจะทำนะแล้วก็หรือไม่ก็อาจจะไปลงดันเก็บของอะไรประมาณนี้ลงน้ำหอมลงหยดน้ำอะไรประมาณนี้มั้งครับผมแล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลยซิกกันก็อยากกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งหรือเกมอื่นๆอะไรก็ไม่รู้สารพัดนะผมซึ่งก็ ถ้ามีโอกาสก็จะหยิบกลับมานำมาทำแล้วก็มาเล่นอ่ะหกนาทีแล้วเหรออ่ะทีนี้ก็คงประมาณนี้สำหรับเนื้อหาคลิปนี้ก็คือเปิดรับคำถามอยากถามอะไรอยากถามกี่ข้อถามมาได้เลยนะครับผมถ้าเกิดผมเจอก็จะถามเอ่อจะตอบให้แล้วก็เอ่อก็คือเดี๋ยวจะไม่ต้องทำคลิปตอบแล้วก็ถ้าเกิดคำถามไหนมันซ้ำอ่ะผมจะตัดออกแล้วก็จะเอาคำถามของคนที่เม้นต์มาแรกๆเนี่ยตอบไปก่อนแล้วก็จะถือว่ารวบยอดไปเลยอย่างเช่นถามว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยมีคนถามผมว่าอายุเท่าไหร่มาสามคนผมก็จะตัดออกเอามาคนเดียวแล้วก็อีกสองคนก็รอดูเอาละกันนะครับผมตามนั้นประมาณนี้ละกันก็คงจะไม่เข้าใจยาก โอเคผมพูดไวอีกแล้วใช่ไหมขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมก็ อ่าผมอ่าบางทีก็อาจจะมีคนถามผมว่าผมทำงานอะไรและผมเรียนอยู่หรือเปล่าอะไรตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจจะตอบไปไว้ในคลิปนั้นแต่ปัจจุบันนี้ผมก็ทำเกี่ยวกับงานอาร์ตงานวาดนะผมอะไรประมาณนี้เนาะก็เป็น artist นะครับผมซึ่งก็มัน มันไม่ใช่ว่าเอ่อมือฉมังอะไรขนาดนั้นปัจจุบันนี้ก็คือผมก็ลามือไปเยอะแล้วนะผมก็ อ่าพักงานไปเยอะแล้วแหละไม่ได้รับงานลูกค้ามาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะผมเพราะว่างานเอกสารที่เคลียร์อยู่ตอนนี้ก็เยอะพอๆแล้วครับผมนะก็เลยไม่ได้รับงานลูกค้ามาประมาณสองเดือนแล้วแหละตั้งแต่ช่วงปลายสิงหาที่ผ่านมาก็ปล่อยผ่านมานานแล้วผมตอนตอนนี้ก็ไม่ได้ทำเลยแล้วก็เอ่อเรื่องมาสคอตช่องนะครับผมก็น่าจะพอจะจำกันได้ดีเนาะกับเจ้าตัวกระต่ายตัวนี้ที่มาจากเกม Respawn ซึ่งก็สำหรับชาวสาวก Respawn อย่าเพิ่งน้อยใจไปคือผมอาจจะไม่ได้มีคลิปพิเศษการรีวิวปืนหรืออะไรแบบนี้เฉพาะให้มาลงแบบเออเป็น part ๆไปอย่างนี้แต่ว่าคือผมก็อาจจะตัดบางส่วนนะจาก stream เอามาลงให้ดูนะผมอย่างเช่นตอนนี้ผมมีไว้ละสองคลิปก็คือ อ่าคลิปพระเจ้าลงองค์นะผมสำหรับการไล่ฆ่าอย่างเมามันสะใจ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะผมนะก็สำหรับใครที่เล่นเกมนู้นเกมนี้แล้วฟังของอีกเกมนึงเนี่ยอาจจะงงสับสนอะไรประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่าขอบคุณที่ติดตามช่องผมนะผมจนมาถึงตอนนี้สำหรับตอนนี้ก็ ห้าพัน ซับผมก็ลืมเล่าประวัติเลยคือผมเนี่ยเริ่มทำคลิปตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบหก เนาะจนมาถึงตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ เป็นเวลา สี่ ปีนะครับผม สี่ ปีกว่าๆแล้วแหละนะครับผมก็ทำมา สักพักหนึ่งนะครับผมซึ่งในช่วงตอนปีที่หนึ่งเนี่ยผมทำมาก็ยังคนติดตามไม่มากหรอกผมมาช่องผมมาบูมในช่วงประมาณเกือบอ่าขึ้นปีที่สองตอนนั้นเล่น Respawn แล้วมันดังมากเกมมันดังมันแบบมันบูมมันฮิตคนเล่นกันเยอะเพราะว่ามันเพิ่งแบบมีการอัปเดตรูปแบบใหม่เพิ่มด่านใหม่มาเยอะมากรัวๆเลยตั้งแต่ Ghostbuster มาฟุตบอลโลกอ่า Summer Camp Carnival อะไรไม่รู้สารพัดนะผมก็ทำให้เกมมันบูมขึ้นมาผมก็เล่นแล้วก็มีผู้ติดตามมาอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย พอเข้าปีที่สองก็ทำไปเรื่อยๆจนมีผู้ติดตาม สองพันสามร้อย กว่าคนและตอนนั้นผมก็หยุดชะงักเพราะว่าติด งานแล้วก็ อ่าไป อะไรนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันแหละ ตอนช่วงเมษานะผมก็เลยอ่าไม่ได้ทำคลิปไปเกือบสามเดือนเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่ได้ลงเลยนะ ก็ลงแบบว่าลงบ้างแต่ขาดช่วงแบบว่าอาทิตย์ลงคลิปหนึ่ง สองอาทิตย์ลงคลิปหนึ่ง <coughs> ไม่ได้ลงแบบต่อเนื่องอ่ะ ก็เลยอาจจะเอ่อคนดูช่วงนั้นอ่ะ ตอนแรกจากที่คนดูโอ้โหแบบหลักพันหลักหมื่นคนเนี่ย ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะผมในคลิปนะผมจากตอนแรกมียอดวิวเนี่ย แปดพัน เก้าพัน บ้าง บางคลิปนี่แตะหมื่นนะ ก็เลยประมาณนี้ ตอนนี้ก็หายไปหมดแล้วนะผมนะ ปัจจุบันก็เหลืออยู่แค่นี้ผมประมาณ สี่ห้าร้อย หกร้อย ก็ถือว่าพอใจชื่นใจนะผม อย่างน้อยมีคนดูผมมากกว่าหนึ่งคนนี่ หรือว่าแค่คนเดียว อย่างน้อยแค่มีคนดูสักหนึ่งคนเนี่ยผมก็รู้สึกพอใจแล้วนะผม เพราะว่าอย่างน้อยก็ยังดีที่เราทำออกมาแล้ว แล้วมันยังมีคนดูเรานะครับผม ถ้าเกิดทำมาแล้วไม่มีคนดูนี่ก็น่า <laughs> อ่า มันก็อะไรไกลอยู่ เอาแบตเหลือสิบห้าแล้ว โอเค คราวนี้ต้องรีบหน่อย เอาเป็นว่าในตั้งแต่ช่วงปีที่สามเป็นต้นมาเนี่ย ผมก็เริ่มพยายามปั่นช่องมาอีกครั้งหนึ่ง อ่า ทำให้แบบว่ามันกลับมาบูมอีกครั้ง แต่ก็เริ่มมีตัวแปรผัน ก็ตอนแรกก็ทำมาเนี่ย stream แต่ Respawn เลย คลิปไม่ได้ทำ เพราะว่าเครื่องมีปัญหา ก็เลยได้แต่ stream เวลาก็ไม่มีด้วย stream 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 อย่างเดียวเลย ต่อเนื่องแบบว่าแทบจะแบบว่า สองสาม วัน stream ทีนึง ไม่ก็สต็อก stream ทุกวันติดต่อกันเลย อย่างเดียวนะผม คลิปไม่มีลงแต่ว่า stream วันละชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรประมาณนี้ จนแบบว่า เอ่อ คนดูก็พอจะเริ่มกลับมาบ้างละ คนดูเก่าๆของ Respawn ทีนี้พอหลังจากที่จุดเปลี่ยนก็คือตอนที่ผมได้มาเจอเกมนารูโตะนะครับผม ผมก็เล่นนารูโตะของผมมาเรื่อยๆแหละ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งแบบ เอ้ย ตอนที่หนึ่งหางมันมา รู้สึกว่าอยากทำคลิปลงว่ะ เออ เราเล่น มันเป็นเกมสุ่มอ่ะ เออ เราอยากเอาสุ่มแล้วไปให้คนดู ก็เลยทำคลิปเล่น อ่า หนึ่งหางกับสุ่มลงไป แล้วก็เริ่มมีคนดูจริงๆ ตั้งแต่นั้นก็ลงมาดาระบ้าง ตัวนู้นตัวนี้จะมาเรื่อยๆถึงปัจจุบัน คนก็เริ่มติดตามมาจาก อ่า นารูโตะ เอ่อ ส่วนหนึ่ง แต่ตอนนั้นยังไม่บูมเท่าไหร่ แต่มันมาพลิกอีกทีนึงก็คือตอนที่ผมลงคลิปตัวสตาร์คนะผม โคโยเต้สตาร์คจากเกม Bleach Mobile ทรี ดี เนี่ย ตอนนั้นน่ะยอดวิวทะลุไป สี่พัน กว่า ตั้งแต่ผมลงไปแค่วันกว่าๆเองอะ ยอดวิวแม่งทะลุไปเกือบ สี่พัน คือพอมาดูอีกที สองสาม วันอะ ยอดวิวแม่งทะลุขึ้น ห้าพัน โอ้โห อึ้งกิมกี่เลยครับผม ก็แบบว่าคนดูเยอะมากจริงๆก็ต้องขอบคุณด้วยจริงๆก็อันนั้นก็เป็นอะไรที่อึ้งไปเหมือนกันว่า เฮ้ย จู่ๆแม่งยอดวิวอะคลิปแรกของผมที่มันเพิ่งดีดขึ้นมาถึงหลักพันในรอบไม่กี่เดือนเนี่ย ก็หลังจากนั้นก็ลงเป็น Bleach มา เอ้ย คนมันเล่น Bleach กันเหรอวะ ก็เลยลง Bleach ลง Bleach มาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้ Bleach กับนารูโตะเนี่ยลงสลับกันมาเรื่อยๆนะผม ทั้งคลิปสุ่ม Bleach สุ่มนารูโตะบ้าง คลิปรีวิวตัวละคร Bleach บ้าง รีวิวนารูโตะบ้าง ก็วนกันไปจนถึงปัจจุบันนี้นะผม แต่ก็ว่าด้วยว่านะผมเวลามันก็ผ่านไปเกม Bleach เนี่ยคนก็ถดถอยไปปัจจุบันคนที่ออนไลน์ในเกม Bleach ก็มีแค่ประมาณแสนกว่าคน ยอดจากผู้เล่นที่ในเกมเนี่ยดาวน์โหลดมันล้านกว่าใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมียอดคน on เนี่ยประมาณแค่แสนถึงสองแสนกว่าคนเองนะผมซึ่งมันเป็นอะไรที่น้อยมากนะครับผมนะผู้เล่นเก่าหายไปหมดเลยนะผมก็เลยทำให้เกมมันค่อนข้างซบเซาเงียบหายแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะไปต่ออย่างไรเพราะตัวเกมก็ไม่มีการอัปเดตอะไรมาค่อนข้างสักพักหนึ่งแล้วนะผมก็ถือว่ามันปล่อยเงียบอะนอกจากปู่มาก็มันไม่มีอะไรมาเลยนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยคือมันยัดตัวละครมาเยอะเกินนะผมมันแบบยัดต่อเนื่องเดือนหนึ่งสองตัวบ้างแล้วก็ตัวละครพิเศษบ้างตัวใหม่บ้างแบบว่าสุ่มทีเดียวสามตัวพร้อมกันเนี่ยคือมันจะเอาตั๋วที่ไหนไปสุ่มอย่างเงี้ยแล้วคือแบบว่าสายเติมมันก็อยู่ได้ไงแต่สายฟรีอยู่กันไม่ได้ก็เลยเลิกเล่นเลิกลากันไปปัจจุบันเนี่ยในกลุ่มคนที่เขามาเริ่มเล่นใหม่เนี่ยเล่นได้ประมาณยี่สิบล้านเนี่ยเขาก็เลิกเล่นกันแล้วนะผมประมาณไม่บางคนก็สิบกว่าล้านเนี่ยก็แบบว่าเออผมมาถึงจุดที่แบบว่าพอแล้วเขาก็ไปกันอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ก็เลยเล่นกันมาก็เลยหลังจากช่วงคลิปสุ่มลอตเตอรี่ไปก็ไม่มีอะไรเลยตั้งแต่หลังตอนนั้นไปอ่ะที่ลงคลิปรีวิวตัวละครหรือสุ่มลอตเตอรี่มันไม่มีอะไรอัปเดตมาเลยจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาลงดีหรือว่าจะทำคลิปเปรียบเทียบตัวละครดีแต่ตอนนั้นก็ติดกับช่วงที่ผมมีงานพอดีมันก็เลยต้องรีบปั่นงานก่อนในช่วงอาทิตย์สุดท้ายมันก็ไม่มีเวลาแล้วก็เลยไม่ได้ลงคลิปจนมาถึงตอนนี้นะผมผมเพิ่งลงไปในส่วนของคลิปอุลาฮาระเพราะฉะนั้นก็ในตอนนี้ก็เกริ่นมาเยอะแล้วนะผมนะสิบสามนาทีกะว่าคลิปนี้จะเล็กๆสั้นๆแต่กลายเป็นว่า อ่ะถือว่าได้สาธยายช่องแล้วก็ประวัติช่องไปแล้วกันขอบคุณทุกท่านจริงๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามกันมาถึงตอนนี้กราบขอบพระคุณจากใจจริงของผมเลยนะผมที่ยังคงอยู่กันถึงตอนนี้แล้วก็หวังว่ายังคงจะอยู่กันต่อไปนะผมและหวังว่าคือทุกๆปีเนี่ยยอดซับผมขึ้นแค่ปีละ หนึ่งพัน และหวังว่าปีหน้าอาจจะขึ้นสัก สองพัน อะไรประมาณนี้อยากคาดหวังบ้างสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วก็สำหรับการเปิดรับคำถามแนวทางการทำช่องหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่อยากจะถามเนี่ยใส่ไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยระยะเวลาการถามเนี่ยผมให้จนถึงวันอาทิตย์นี้หรือไม่ก็อาจจะช้าสุดก็คือวันที่สิบสี่เลยละกันให้เวลาสองอาทิตย์เลยนะ ทิ้งคำถามไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยตามที่คุณต้องการอยากจะใส่กี่ข้อยัดมาได้เลยครับผมแล้วผมจะมาตอบให้คุณนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า Say yo hello goodbye ควายควายตายกันแล้วผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบายแล้วมีคนถามว่าตอนจบผมพูดว่าอะไรก็ประมาณนั้นแล้วกันนะพูดให้ชัดๆแล้วนะครับบ๊ายบาย